สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ากะโร่ก็หายไปนานมากนะคะ น้องฮีโร่เขาสงสัยเรื่องการจัดฟัน เขาอยากจัดฟันมากเขาเพราะเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นแฟชั่นค่ะ แต่จริงๆแล้วย่าอิ๋มเนี่ยจัดฟันเพื่อ
เอ่อ
อะไรคะ
ไม่รู้ครับ
จะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนแรกเนี่ยคือฟันเนี่ย มันก็ปกตินะคะ ที่เราแบบเกิดมาธรรมชาติไหนยิ้มสิยิ้ม อ่า ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่นี่ฟันน้ำนมออกหมดยัง ยังไม่หมดนะคะ เพราะอายุเพิ่งสิบขวบนะคะย่าหยิม
สิบเอ็ดอะไรครับ
สิบเอ็ดป่ะครับ โอเค โอเค สิบเอ็ดขวบค่ะ ย่าหยิมเนี่ยนะคะ ก็ตอนเด็กนะคะ ประมาณสิบสี่ เอ้ย สิบห้าค่ะ ก็ถอน ถอนฟันตรงนี้นะคะ ถอน ก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่มากนะคะ ถอน อ่ะ เนี่ย สอง บนสอง แล้วก็ล่างสองนะคะ ทีเนี้ยฟันมันก็จะแบบมีช่องโหว่ แล้วตอนนั้นคือเราไม่รู้ ไม่รู้ว่าฟันจะล้ม นี้ฟันข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มห่าง ห่างนะคะ แล้วพอ อืม ยี่สิบกว่านะคะ ก็ฟันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สีมันก็จะเหลืองแบบ เหลืองมาก ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะคะ ก็เลยไปหาคุณหมอฟันนะคะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าอยากจะจัดฟัน เขาก็เลยบอกว่า อ่า ตัวนี้เขาก็ไม่บอกเรานะว่าทำไม เขาก็เลยรักษารากฟันนะคะ พอรักษารากฟันนะคะ เขาก็เอาสีมาเทียบให้ดูค่ะ เราก็กลัวว่าฟันมันจะเหลือง เราก็เลยแบบ เออ อีกเบอร์หนึ่งคือขาวนิดนึง สิ่งที่ได้มาค่ะ เนี่ย โอเวอร์ไปหนึ่ง stop นะคะ เนี่ยฮะ สีไม่เท่ากันค่ะ อันนี้ทำมาปี สิบปีค่ะ อยู่ที่ซี่นี้ แปดพัน ค่ะ นะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่าเราจะจัดฟัน เขาก็เลยเคลียร์ช่องปากให้ เคลียร์ช่องปากให้ทั้งหมด ทีเนี้ยฟันเรามันห่างใช่ไหมคะ เราก็เลยไปจัดฟัน อ่ะ ฟังสิคะน้องฮีโร่ พอเราไปจัดฟันนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยค่ะ เพิ่งถอดค่ะ ถอดเหล็กนะคะ ยังไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์นะคะ ยังอยู่ในระหว่างหนึ่งอาทิตย์นะคะ อีกประมาณสามวัน อ่า สามวันค่ะ ก็จะได้รีเทนเนอร์มา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยฟันเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะห่าง ห่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ยสี่วันที่ไม่ได้ ไม่ คือถอดเหล็กเนี่ยสี่วันนะคะ และสีมันก็ไม่เท่ากัน พอใส่รีเทนเนอร์เสร็จ เดี๋ยวก็จะ อ่ ไปทำฟันตรงนี้นะคะ ให้สีมันเท่ากัน ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าวีเนียร์หรือเปล่านะคะ แต่ที่ทำเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพื่อความสวยความหล่อนะคะ น้องฮีโร่ ทำเพราะสุขภาพค่ะ เพราะว่าฟันมันจะล้มค่ะ เข้าใจไหมคะ
ครับครับ
ถ้าเกิดฟันคุณปกติเนี่ย ไม่ไม่ต้องทำนะ อ่าไหนยิ้มสิ อ่าก็สวยดี แต่ถ้ามาจัดเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องได้ใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิตเลยนะคะ ชอบไหมคะ อยู่ดีเอาอะไรมาใส่ในปากเนี่ย ซึ่งไม่ธรรมชาติ แต่ที่ย่าหยิมทำเนี่ยเพราะว่าเพื่อเพื่ออะไรคะ
สุขภาพ
สุภาพฟันนะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือ
อะอะไรครับ
หน้านะคะมันจะเรียวขึ้นค่ะ <laughs>
<laughs>
ไอเรื่องความสวยนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวถ้าได้รีเทนเนอร์มาจะเอามาโชว์ก่อน วันนี้นะคะเป็นประโยชน์มากหรือเป็นประโยชน์น้อยก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้แบบครบมี คิว แอนด์ เอ มาให้ดูเต็มๆเลยนะคะ น้องฮีโร่เตรียมคำถามมานะคะ
นี่ครับมาจาก คิว แอนด์ เอ คลิปแล้วเลยนะครับ
เอาเหรอคะเอาอยากถามถามเลยค่ะ
เอ่อผู้ชายเลือกยางสีไหนถึงเหมาะ
อันนี้มันแล้วแต่ความชอบค่ะ มันตอบไม่ได้นะคะ คุณจะต้องแบบชอบเองอะค่ะ
คำถามต่อไปนะครับฟันเหลืองจัดได้ไหมคะ
ฟันเหลืองจัดได้ค่ะ ฟันเหลืองนี่คือคุณก็ไปฟอกสีฟันนะคะ ถ้าอยากฟันขาว
ต่อไปต้องผ่าฟันขูดก่อนหรือหลัง
ครุฑครุฑฟันครุฑ
ต้องผ่าฟันคุดก่อนหรือดัดหรอคะ
น่าจะผ่าก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ
ค่าใช้จ่ายจัดฟันมันต้องใช้เท่าไหร่คะ
เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือการเคลียร์ช่องปาก มันก็แล้วแต่ แล้วแต่บุคคลนะคะ ว่ามีฟันผุเยอะไหมนะคะ บางคนมีฟันผุเยอะ อย่าง อย่างย่าหยิมเนี่ยนะคะ ก็จะมีฟันผุวันตอนที่เคลียร์ช่องปากครั้งแรกเนี่ยหมดไปหมื่น หมื่นกว่าบาทนะคะ ค่ะ ก็ ก็คือตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยฟันมันห่างก็จะอุดชิดนะคะข้างหน้า แล้วก็ไปเอาออกนะคะ เพราะว่าเราต้องมาจัดฟันนะคะ ให้ฟันมันชนกัน ค่ะ เคลียร์ช่องปากแรกเลยนะคะ แล้วก็สองก็คือค่าจัดฟันแล้วแต่สถานที่นะคะ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดเขาก็เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ที่อื่นก็มี สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน ถึงแสนนะคะ ก็แล้วแต่แล้วแต่คลินิกนะคะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกคลินิกค่ะ แล้วก็ อ่า ถอดอุปกรณ์เนี่ยเขาคิดตังค์นะคะ ถอดอุปกรณ์เพิ่ง เพิ่งไปถอดมาเนี่ยนะคะ คลินิกนี้นะคะ ค่าถอดอุปกรณ์อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็รีเทนเนอร์เนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย แต่ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในโปรโมชั่นได้ฟรีหรือเปล่านะคะ ค่ะ
จัดฟันต้องฉีดยาไหมคะ เอ้ยต้องฉีดยาชาไหมคะ
จัดฟันไม่ได้ฉีดยาชาค่ะ
ถามว่า ถ้า ถ้าจัดฟันแล้วปล่อยนานๆ ปล่อยนานๆไปแล้ว ตอนเราจัดแรกๆสามารถกินอะไรได้บ้างคะ
ก็อันนี้ส่วนตัวนะคะ อืม ไม่ได้รวมกับคนอื่น ก็คือครั้งแรกที่จัดฟันเนี่ยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ กลับมาที่บ้านก็จะมากินแบบก๋วยจั๊บนะคะ ก็จะมีหมูยอเส้นก๋วยจั๊บ กัดยังไม่ขาดเลยค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ แต่ เอ่อ สักอาทิตย์หนึ่งก็ ก็ปรับตัวได้ค่ะ เคี้ยวน้ำแข็งได้เฉยเลยค่ะ <chuckles>
นี่นะครับโอ้โหหายากมากเลย
<chuckles>
เยอะมากเลย อืม ผ่าฟันคุดเท่าไหร่คะ แล้วถอดเท่าไหร่คะ เจ็บมากไหมคะ แล้วน่าจะบวมเหมือนหนอนมะนาวไหวหรือเปล่าคะ
อันนี้นะคะต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ อันนี้ อ่า อ่า ไม่มีคำตอบนะคะ ตอบให้ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กล่ะ เขาจะฉีดยาสลบให้ไหม
<chuckles>
ถึงถึกคนตอบหน่อยครับ
เด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ อ่า น่าจะ สิบห้า ปีเนาะ จัดฟันได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาสลบนะคะ คุณหมอเขาแค่จะทำความสะอาด แล้วก็ อ่า เอ็กซเรย์ฟัน แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะคะ
ถ้าถอดเหล็กแล้วกินของแข็งได้ไหมคะ
ก็ อืม ได้แต่ แต่ไม่แข็งมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเป็นของแข็งมากก็ ก็เคี้ยวไม่ได้นะคะ แต่ว่าประมาณน้ำแข็งเนี่ยเคี้ยวได้ค่ะ กระดูกอ่อนก็ ก็น่าจะได้ค่ะ แต่ว่า ก็ให้ระวังนะคะ ก็แล้วแต่บุคคลค่ะ เพราะฟันแต่ละคนแข็งแรงไม่เท่ากันนะคะ
ต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดเลยเหรอคะ
Retainer เนี่ยหลังจากที่เราถอดอุปกรณ์นะคะ เราก็จะใส่ Retainer อ่า หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อให้ฟันไม่ล้มนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือ หนึ่ง ปีนี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ่า แต่ว่าตอนทานข้าวเนี่ยเราถอดออกได้ค่ะ พอทานข้าวเสร็จแปรงฟันทำความสะอาดเสร็จก็ใส่ แล้วก็ใส่ตอนกลางคืนค่ะ หนึ่ง ปี หลังจาก หนึ่ง ปีก็ใส่ Retainer เฉพาะตอนกลางคืนค่ะ
นานไหมคะกว่าจะได้รีเทนเนอร์มาใส่หลังถอดเหล็ก
อาทิตย์หนึ่งค่ะ เจ็ดวันค่ะ
ต้องใส่รีเทนเนอร์นานแค่ไหนคะ
อันนี้ถามซ้ำหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs>
ถ้าไม่จัดฟันใส่รีเทนเนอร์ได้ไหมคะ
อ่า อันนี้จะใส่เพื่ออะไรคะ ไม่ใส่ดีกว่ามั้งคะ ค่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
หมด หมดหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ อ่า แล้วน้องฮีโร่มีอะไรจะถามเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
โอเค งั้นวันนี้เราจะจบไปก่อนไหมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ